จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ พาน้องไก่ทั้งหมด 8 จังหวัด เชียงใหม่ ศรีสะเกษ สระบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร สงขลา และชุมพร กับทั้งหมด 5 สายพันธุ์ 1. ไก่ไข่เลกฮอร์น 2. ไก่ไข่โรสแลนด์เรด 3. ไก่ไข่บาพีมัดร็อก 4. ไก่ดำเคยูภูพาน และสุดท้ายไก่โปแลนด์ เรามาดูกล่องแรกกันนะครับ โดยกล่องแรกนะครับจะเป็นสายพันธุ์ไก่โปแลนด์นะครับ นี่เป็นไงฮะ โดยสายพันธุ์นี้นะครับเขาเรียกว่าไก่หัวจุกนั่นเอง โดยจะมีลักษณะมีจุกบนหัวนะครับ ว้าว เป็นไงฮะ ชุดนี้นะครับมีขน2สีด้วยกันในสีกระขาวดำนะครับ ส่วนนี้คือสีขาวล้วนนะฮะ ลักษณะขนก็จะมีทั้งขนเรียบและขนย้อนกลับนะครับ นี่เป็นไงฮะ น่ารักไหมครับ สุดยอดเลย เรามาดูกล่องที่2กันนะครับ กล่องนี้จะเป็นไก่ไข่นะครับ เป็นขนลายขาวดำนะครับ มีผู้1เมีย2 รุ่นนี้พร้อมไข่แล้วนะครับ นี่ ไก่สายพันธุ์นี้เรียกว่าไก่ไข่บาพีมัดร็อกนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะครับ ได้ทั้งสวยงาม ได้ทั้งไข่แล้วก็ทั้งเนื้อด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่คือตัวเมียนะครับผม นี่ฮะ นี่คือตัวเมียเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี่คือตัวผู้นะครับ เราก็จะเจาะช่องระบายอากาศในกล่องนะครับ แล้วก็รองพื้นด้วยฟางแบบนี้เลยนะฮะ เพื่อสะดวกในการเดินทางนะครับ นี่ น้องไก่เดินทางอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับ เป็นไงครับ มาดูอีกกล่องนึงนะครับผม กล่องนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ มีขนสีขาว ปากแข้งสีเหลือง หรือเราเรียกว่าไก่ไข่เล็กฮอนนั่นเอง โดยไก่ไข่ชนิดนี้นะครับ มีลำตัวคือขนสีขาว แต่มีลักษณะพิเศษก็คือ ให้ไข่ดกและไว และเปลือกไข่ก็สีขาวเช่นเดียวกันนะฮะ นี่เป็นไงฮะ โดยไก่สายพันธุ์นี้นะครับ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ เป็นไงฮะ ตัวผู้ก็จะมีหงอนชัดเจนกว่านี้นะครับ นี่คือตัวเมียนะครับ ก็จะหงอนเล็กนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ เลี้ยงประมาณ 4 เดือน 4 เดือนครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มไข่นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ให้ไข่ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ไข่ดกด้วยนะฮะ มาดูอีกกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่โรสแลนด์เรดนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับ ก็จะเป็น ผู้1เมีย1นะครับ นี่เป็นไงครับ ไก่ไข่โรสไอแลนด์เรดนะครับ ก็เป็นไก่ไข่ที่ต้นกำเนิดมาจากประเทศอเมริกานะครับ มาจากชื่อเมืองหนึ่งหรือเมืองโรดไอแลนด์นะครับ โดย ตัวของเขาเนี่ยก็จะมีขนสีน้ำตาลแดงแบบนี้นะครับ จึงเรียกตามชื่อเมืองแล้วก็ขนสีก็เลยเรียกว่าโรสไอแลนด์เรดนะครับ นี่เป็นไงฮะ ต้องขออภัยครับชุดนี้คือตัวเมียทั้งคู่นะครับผม นี่เป็นไงครับ ลองฟังแบบนี้เลยนะครับ ในระหว่างเดินทางเราก็จะมีการ หั่นแตงกวานะครับ ให้น้องไก่ได้ทานตลอดการเดินทางนะครับ เพื่อเพิ่มความสดชื่นและลดการเครียดด้วยนะครับ นี่โดยอีกกล่องนึงนะครับ ก็จะเป็นไก่โปแลนด์เช่นเดียวกันนะครับ โดยกล่องนี้ก็จะสีแตกต่างกันก็คือลำตัวสีดำแต่หัวสีขาวนะครับ มีทั้งขนกลับแล้วก็ขนเรียบนะครับ นี่โปแลนด์นะครับจะมีขนหลายสีเลยนะครับผม เป็นไงครับ สายพันธุ์นี้นะครับเป็นไก่สวยงามก็จริงนะครับ แต่ให้ไข่ดกเหมือนไก่ไข่เลย สามารถเลี้ยงเป็นไก่ไข่ได้นะครับ นี่แล้วลักษณะของน้องไก่ก็มีความน่ารักนะครับ มีขนสีที่แตกต่างกันนะครับผม นี่เป็นไงฮะ เลี้ยงง่ายปรับตัวเก่งแล้วไข่ดกด้วยนะครับ เลี้ยงเพื่อสวยงาม เลี้ยงเพื่อทานไข่ก็ได้นะครับผม เป็นไงครับ มาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไก่ไข่รุ่นเล็กนะครับ ก็คือ โรสแลนด์เรนนะครับ กับไก่สวยงามไก่โปแลนด์นะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ นี่เป็นไงฮะ ขนสีน้ำตาลแดงเรียกว่าโรสแลนด์เรนนะครับ ขนสีขาวคือไก่โปแลนด์นะครับ แบบขนเรียบนะครับผม เป็นไงครับ รุ่นนี้นะครับสามารถแยกเพศได้แล้วนะครับ ถ้าสั่งตัวเล็กก็สามารถใส่ได้จำนวนเยอะนะครับ ส่วนรุ่นโตนะครับก็พร้อมไข่เลย แต่ก็ใส่ได้จำนวนน้อยเช่นเดียวกันนะฮะ นี่น้องไก่ตื่นเต้นพร้อมเดินทางไปบ้านใหม่แล้วนะฮะ นี่เป็นไงครับ การจัดส่งนะครับ เราส่งทั่วประเทศนะครับ เราก็มีการประกันด้วยนะครับ ในระหว่างการเดินทางนะฮะ นี่แล้วก็เรายินดีบริการหลังการ ส่งน้องไก่ไปแล้วนะครับ มาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นไก่ไข่บาพิมัตร็อก อันนี้คือเป็นรุ่นพร้อมผสมนะครับ นี่รุ่นนี้ก็พร้อมไข่ได้เลยนะครับ ก็จะใส่ได้จำนวนน้อยกว่าก็คือประมาณ3ตัวผู้1เมีย2นะครับ ซึ่งจะเพียงพอในการเดินทางนะครับผม นี่รุ่นนี้ไปปุ๊บก็พร้อมไข่ได้เลยนะครับ นี่ลักษณะของขนเขาจะเป็นลายขาวดำแบบนี้นะครับงอนเดียงสีแดงนะครับ เป็นไงฮะนี่คือตัวเมียนะครับ ฝั่งขวามือครับ ส่วนซ้ายมือเป็นตัวผู้นะครับ นี่น่ารักไหมครับผม สุดๆเลยนะครับ นี่เราเฉาะช่องบรรยากาศ แบบนี้เลยครับ เพื่ออากาศที่ถ่ายเทนะครับ แล้วก็สะดวกในการเดินทางนะครับ น้องไก่ก็จะมีความปลอดภัยแล้วก็อยู่สบายตลอดการเดินทางนะครับ แล้วกล่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไก่ดำเคยูภูพานนะครับ ไก่ดำทำไมขนสีขาวนะครับ แต่ไก่สายพันธุ์นี้มีไก่พิเศษนะครับ เป็นไก่ดำแต่ขนสีขาว หรือเราเรียกว่าไก่ ดำเคยูภูพานนะครับ ซึ่งไก่สายพันธุ์นี้นะครับ ได้รับการปรับปรุงโดยศูนย์วิจัยพระราชดำริภูพานนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ ลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นไก่เนื้อดำนะครับ แล้วก็ขนก็สีขาว สายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ เป็นไก่สายพันธุ์หนึ่งที่อัตราการเจริญเติบโตที่เร็วมากนะฮะ และที่สำคัญก็คือไข่ดกเหมือนไก่ไข่เลยนะฮะ นี่ชุดนี้นะครับเป็นผู้2เมียผู้1เมีย2ครับ หากเพื่อนชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ